กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่วงปลายของการปิดภาคเรียนฤดูร้อน วันนี้วันที่ สามสิบ นะครับ เรามีการท่องเที่ยว ห้าวันสี่คืนนะ
ใช่
สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม เป็นยังไงไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่บ้านหลังหนึ่งในย่านเพลินจิต ก็คือเรา <coughs> จะไปพัทยาโดยการที่เราเช่ารถพร้อมคนขับมารับตรงนี้เลยมารับหน้าบ้านเลย แล้วก็นั่งไปพัทยากัน จากการ <laughs> จากผลประกอบการสองคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะช่องที่มีผู้ติดตาม สิบห้า คนช่องนี้จะมีสปอนเซอร์ ว่าไป
เขามาครับตาเขื่อน
เรามีสปอนเซอร์ในทางด้านโรงแรมและเรือตกปลาใช่ไหม
ใช่เดินตกปลาหนึ่งวัน
จากลุงเจ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันแต่คลิปนี้มาสปอนเซอร์นะขอบคุณสปอนเซอร์มากๆไว้พบกันพัทยาบายเพื่อนร่วมทีม เฮ้ย มองกล้องหยุดสัก สามสี่วิ หนึ่ง สุพรรณหันหน้ามา โอเค
เอยโย
เด็กเด็ก <laughs> เขาเรียกอะไรเด็กเชียร์ เรามาชั่วโมงเดียวเองนะ
เราออกตั้งแต่แปดโมงสี่สิบ
ก็เฮียแล้วแปดโมงสี่
แปดโมง
ทุกคน ถ่ายกูอยู่
กูเลือกขอประมาณสิบวิละ
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่พัทยาใต้ มาลง
โคตรเหี้ยเลยแล้วใช้เมื่อกี้ถ่ายป้ายมาแล้วแต่คือไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวอินเสิร์ตอีกทีนึงแต่ห้องห้องโคตรดี
ใช้ได้เลยครับ
เป็นบ้านหลังๆฮะ อ๋อ
แล้วก็
ว่า เตียงนุ่มไหม
นุ่มมาก
<laughs> เยี่ยมพูดน่ากลัวแต่ละ เฮ้ย
นุ่มสบายโชว์ห้องน้ำดิห้องน้ำใช้ได้เลย
มีอะไรบ้างวะ มาเริ่มจากตรงนี้ก่อน มีแก้วมีตู้เย็น ตู้เย็นมีน้ำสองขวดรหัส Wi-Fi รีโมทโคมไฟเตียงทีวี แอร์เย็นๆที่นั่งเรามี breakfast กี่โมงนะเจ็ดถึงสิบใช่ปะ
เจ็ดถึงสิบโมงครับ
อ๋อเจ็ดถึงสิบโมง
ที่นี่มีพิซซ่าด้วย
แล้วก็มีตู้ มาแขวนเสื้อต่างๆ ตู้ใหญ่อะตู้ดีแหละมีเซฟแล้วก็เนี่ยใส่กระเป๋าสองคนพอดี ตัวเครื่องแป้ง กาแฟเขาช่อง เอสเปรสโซ่ ไดการต้มน้ำกระจกอ่างล้างหน้า และห้องน้ำ rain shower เครื่องทำน้ำอุ่นและที่รองน้ำยาสระผม ยอดเยี่ยม สิ่งที่จะเกิดหลังจาก <laughs> สิ่งที่จะเกิดหลังจากสี่วันห้าวันที่จะเกิดขึ้นนี้มีอะไรบ้าง
ก็ ไม่มีแผนจริงไม่มีแผนเลยก็รู้แค่ว่าเรามีตกปลาวันที่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้คงไปหาที่เที่ยวกันเนาะ
โอเคครับลาหน่อย <laughs> กลับป่าเขาพ่อไงสัส ไปแล้วบาย เหี้ย
ดีที่กูไม่สั่ง แล้วผมกินขาหมูบะหมี่ขาหมูแห้ง อืมโอ้ย
ชายคนนี้อายุย่างเข้ายี่สิบปีแล้ว <laughs> วี ไอ พี เลยนะตรงเนี้ยคนเห็นชัดเลยนะ มึงมองเลย ว่า โอ้ยนะ หน้าไม่โคตรปั่นเลยอะ
มันมีสองห่อไม่ใช่เหรอไอ้เนี่ย
เอาชีวิตรอด
รอกูอยากกินแต่ว่าแบบมีรสชาติไอ้ที่
อืมเฮีย ไม่ งำงำงำ
อร่อย
ใครมือว่างอ่ะเปิดประตูหน่อย
เกลียง
เชียร์โต๊ะอย่ายุ่งกูเฮ้ยกระดาษเปียกในกระเป๋ากูอะ
ตอนนี้กี่โมงวะ <laughs> ตอนนี้ทุ่มห้าสิบออกมา ทะเลไอ้เหี้ย อะไร อ๋อ ไม่นี่หาดอะไรเนี่ย จอมเทียนไหมที่เนี่ย แม่งใหญ่มากเลยนะแบบไปถึงนู่นเลย กล้องกูมองไม่เห็นเลยอะมืดจัด เอาเสียงทะเลมาฝากทุกคนนะครับ ไม่มีอะไรดีกว่าเสียงทะเลจริงๆแต่มองไม่เห็นว่ะ เปิดแฟลชให้ นี่แน่
เดินไปที่เคาน์เตอร์ ที่มีไพ่ไหมครับ
ใช่เหรอ
เออกูไม่เห็นมีบท
เฮ้ยอุ้ย ไม่ใช่จมูกอ่าโอเคครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามห้าสิบสอง วันที่สามสิบเอ็ดเมษายน วันนี้เราจะไป วันนี้ไม่มีอะไรเลยคือตื่นมาแล้วกึกเกลือกเกลือกกลิ้งกลิ้งกันอยู่ในห้องวันนี้ก็เลยจะไปหาอะไรกินนะครับบ่ายโมงแล้วจะบ่ายสองแล้วไม่กินข้าวเที่ยงเลยไปหาอะไรกินกันแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยจะไปพวกตลาดคนเดินอะไรอย่างงี้มั้งเดี๋ยวก็ถ่ายดูเหมือนเดิม วันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่แต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะไปตกปลากันบนเรือเลยเต็มเต็มวันหนึ่งวันต้องตื่นแต่เช้าด้วยก็นั่นแหละไปตกปลาก็เจอกันวันนี้ไม่มีอะไรก็ชิวๆไปนั่นแหละครับ ไว้เจอกันร้านอาหารนะถ่ายให้ดูบาย
จอมเทียนมาร์เก็ต ไม่มีเหี้ยอะไรขายผลไม้
โห ยังมืด โชะ ตอนนี้กลับมาแล้วเนื่องจาก จะให้ดูว่า อานุภาพของป้ายนี้มียังไงบ้าง Please make up room กรุณาทำความสะอาดห้องนะครับเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยทีเดียว ไอ้เหี้ยโคตรเรียบร้อยอ่ะดู คือดูดีมากประเด็นคือที่ฮากว่านั้นคือสลันอะ ทำฝายาสีฟันอะหายแล้วแม่งหาไม่เจอแล้วกลับมาอีกทีคือฝาอยู่ที่เดิมสุดยอดมากครับพนักงานทำความสะอาดเลยใช้แม่บ้านนะครับระดับโลก ใครจะมาพักก็มาลองดูได้ สุดยอดจริงๆนั่นแหละเมื่อกี้ก็ไปตลาดมาเขาเรียกอะไรถนนคนเดินปะตรงซอยสิบเก้า ก็ได้แบบ พวกเสบียงมาเล็กน้อย มาดื่มกันแล้วเดี๋ยวก็เตรียมตัวในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะไปตกปลากันแต่เช้างั้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่ากินอะไรกันบ้างเล็กน้อยแล้วเจอกันพรุ่งนี้เลย บาย อรุณสวัสดิ์ครับโอ้ <coughs> อรุณสวัสดิ์ครับและนี่คือวันที่หนึ่งมิถุนาเป็นวันที่เราจะไปตกปลากันตอนนี้ตื่นแล้วตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสิบสองนาทีก็จะไปกินข้าวกันแล้วก็ รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกไปขึ้นเรือที่ท่าเรือพัทยานะครับนั่นแหละงั้นเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนไป
สวย ลงเล่นลม มันเรียกว่าอะไรวะ ไปถ่ายแบบหน้าเรืออยากถ่ายอย่างนั้นอะ
โอ้ my god
โอ้โหแม่งมองไม่เห็นเลยแดดแม่งแบบ
ร้อน
โคตรรุนแรงวันนี้
คือ เรือของเรา และนี่คือชั้นสองของเรือ
สุดิอาโน
สัตว์มีเก้าอี้อาบแดดทั้งหมดหกตัว เสื้อชูชีพร้อยกว่าชุด และลิงภูเขาอุ้ยเหี้ย ได้อีกแล้วอย่าบอกนะกู capture ทันเนี่ย
ได้ได้ได้
เอ้ยได้อีกแล้วว่ะ ไอ้เหี้ย
อย่ากินเลยสงสาร
อันนี้เล็กเหรอ อ๋อปล่อยน้องโอเค
กูปล่อยน้องไม่เป็น
โอ้
ทรายแดงเหรอ
มันคือปลาอะไร
มันคืออะไรไม่รู้
เฮ้ยเหี้ยครับยินดีด้วยคนได้ปลาปักเป้าแดกไม่ได้เหี้ย
พี่ครับเอาออกให้หน่อยนะไปปลาปักเป้า กินไม่ได้อะ
เขาเที่ยงวันนี้
เราไม่ได้มอง มาอะไรปีนึง
เอาไหม
หนึ่งสองสามเลยไปมึงต้องโดดมาสองคนกูโดดตามไป
หนึ่ง สองสาม
เราตัวลงก่อนเราตัวลงก่อน
แข็งไป
บ๊ายบาย ถึงแล้ว โอเค ตอนนี้กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วไปตกปลามาได้แผลมาหนึ่งแผลด้วยกันไม่ได้ถ่ายภาพไว้นะครับแต่ว่ามันเสิร์ชสยองมากจะบอกว่าไงวะคือเหมือนเบ็ดอ่ะมันมีตุ้มถ่วงอยู่ใช่ปะอันนี้ก็เหมือนเพิ่งตกปลาได้ตัวแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ ตุ้มถ่วงมันก็ตกลงมาจากเก้าอี้แล้วเบ็ดมันก็เกี่ยวเกี่ยวเนื้อขึ้นมาก็ได้เป็นแผลลูกผู้ชายแบบนี้นั่นแหละก็ตกปลาวันนี้ก็เรียบร้อยสนุกมากแล้วเดี๋ยวปลาที่เราตกมาได้คือให้โรงแรมมาทำเป็นอาหารเช้าให้วันพรุ่งนี้เช้าจะได้กินปลากันวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละก็อาจจะกินข้าวกันสังสรรค์เหมือนเดิมแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันว่าจะไปไหนไม่มีแผนอะไรประมาณนั้นแหละครับไปแล้วแหละเพื่อนๆไปว่ายน้ำกันต่อเดี๋ยวเราไปนั่งดูไม่ไหวแล้วหมดแรง เจอกัน นี่คือมื้อเย็นของวันที่เท่าไหร่วะ
สาม
วันที่สามของเรา ไก่ทอดที่เหลือจากเรือ ข้าวผัดที่เหลือจากเรือ พิซซ่าพิซซ่าและโอ ชักภาพกันซะหน่อย
จ่ายเงินไง
นั่นสลิปอะไรวะ
เงินไง ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนวะ เออถ่ายรูป
โอ้
เดี๋ยวเออเดี๋ยว เออจะปิดจะปิด ชนนี่
โอ้ย ตัวนู้นดูแบบไม่แย่งเพื่อนไม่ได้ เฮ้ย
ถ่ายอินสตาแกรม
น้องตื่นแล้วน่ารักมาก
เอ๊ะมันเหมือนถุงน้ำร้อนเลย
เชื่อเลยที่น้องตื่น
ทานุกิ ไอ้นู่น
ไอ้นี่ไง
ถูกน้ำร้อนมีชีวิตไอ้เนี่ยหลับหลับสบายเลยฮะ
พอเราอยู่เย็นสัตว์ไม่ตื่นเลย
เฮ้ยมันมองหน้ากูด้วย
ยนต์ไหนอ่ะ
รู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้เห็นหนอน
เมื่อกี้แม่งแบบแต่ละแต่ละแม่งบุ้มตาโตเลย
ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ไอ้เหี้ยนี่มันตาหยีมองรูปไม่เห็นเลยสัส
หนอนออนไลน์
แม่งหยีตาไป
เทสดูว่าคุณหิวแค่ไหน ไม่ว่ะ ดังหวัดดี ไอ้เฮียนั่งเงียบเลยเว้ย
นี่ยิ้มให้ด้วย โชว์หนอนไหม
โชว์แรงดิ
โชว์หนอนเนาะ
เฮ้ย
แรงของท่าน
ไม่ต้องสนใจผม
เฮ้ยกลืนน้ำลายนะ
โหแล้วของจริงเลย
ไอ้เหี้ยปลาสิงโตก็ของเล่น
ใช่เหรอ
ใช่
เนี่ยมันเหมือนสัตว์
มึงเห็นสลิงไหม
ไอ้เหี้ยไม่เหมือนของจริงสัตว์ตอนนี้เหมือนอุบวยกว่า ลมเสียเนี่ยเรา
ลมเสีย
หน้าตาดูอารมณ์เสียนะ
และนี่คือ ปลาขาวด
หน้าไม่เหมือนกัญชาสัตว์ โคตรเหมือนอ่ะเอ๊ะ
ำไฮ ฟันส้ม เนี่ยฟันส้มกันหมดเลย ไอ้ยี่นี่ก็ดีอยู่นะนะ
ไอ้เหี้ยตั้งกี่สัตว์อ่ะ
โอ้
ขนลุก
โหมันตอดแรงกันนะ
ไอ้เหี้ยไม่ชอบเลยอ่ะ ล้างเท้าก่อนไอ้เหี้ยขนลุกเลยอ่ะอ๋อไม่ชอบอ่ะ
โอ้
พี่เขาก็ไม่รู้
โอ้ โอ้เจ็บ
เอาดูลงไปใต้น้
ขนกูหลุดแล้วเนี่ยมึงดูมึงถ้ามึง
โอ้ เอ โอ้ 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 ไอ้ยี่มันจะกระจีวะ
ก็ข้างขวาก็เหม็นเนี่ย โอ้ไม่
อ้าวจะกระจี
ล้างตีนก่อน
ไประบาย เออมันต้องล้างก่อนปะ
ห้าโมงแล้ว
นี่แน่ โอ้ กลับ
พี่เขาอยู่ไหมวะ
และนี่ คือมื้อเย็นวันสุดท้ายของเราไอ้เฮียแกไม่ออก นั่นคืออาชีส และนี่คือหน้าเนนั่นเอง
แกะไม่ออก
เปปโปโรนี
ไม่ต้องฉีก มึงเอามันพับลง่มา
มาม่าไข่เค็ม ขนมมากมายและโอ้ my god เช่นเดิม
เลยไม่งั้นไปอย่างเดียว
เออ หกร้อยไม่ยังไม่รวมอาหารเลยเว้ยแค่นั่งเรือเฉยๆ
โอ้โห
เชื่อได้ยัง
ไหวตัวทันนะ ตื่น ตื่น เก้าโมงแล้วไอ้เหี้ย ตื่นเลยสตาร์ทไปกินข้าว นี่นะ มาทักทายกันก่อนที่จะออกจากโรงแรมนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสามนาที ในวันศุกร์ที่สาม วันศุกร์ที่สามมิถุนายน นะครับวันสุดท้ายแล้วที่จะอยู่ที่พัทยานะตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนชุดเรียบร้อยก็เดี๋ยวเก็บของเช็คเอาท์แล้วก็ขากลับเนี่ยก็จะเป็นอ่าจะมีรถตู้นะครับเราเช่าเหมือนแบบรถตู้พร้อมคนขับมารับหน้าโรงแรมเลยแล้วส่งถึงหน้าบ้านเพื่อนเลยอ่าสี่คนจริงๆมันนั่งได้เก้าคนแต่ว่าเราเอาสบายเลยครับเพราะว่านั่ง Fortuner มาตอนแรกก็อัดๆกันหน่อย <laughs> ก็เลยคิดว่าเออรถตู้อาจจะดีกว่าแล้วก็โดนไปทั้งหมด สองพัน บาทด้วยกัน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นตอนนี้ก็เก็บห้องเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ เนี่ยคือสภาพของเมื่อคืนนั่นเอง <laughs> และนี่คือผลงานของเชฟนี้ทั้งหมด เอ้ยดูมันเยอะนะแต่ก็ไม่อะไม่ค่อยได้แหละสำหรับสี่คนก็นิดเดียวตอนนี้เพื่อนอีกคนนึงก็อาบน้ำอยู่
แข็งแข็ง
ว่า
ยืนอยู่แค่ตัว
ไอ้ตัว นั่นแหละครับงั้นก็เดี๋ยวเก็บกล้องแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพ
ก็ถูกเลย แปด
บายอื้อ แม่ โอเคครับกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนยี่สิบแปดนาทีเที่ยงคืนครึ่งนั่นเองจริงๆมาถึงตั้งแต่ห้าโมงแล้วแหละมันถึงแล้วก็หลับ ก็นั่นแหละครับเป็นยังไงกันบ้างกับทริปพัทยานี่ก็คือเพิ่งมานั่งคิดก็เอ้ยเผลอๆบางทีอาจจะเป็นพัทยาครั้งแรกของผมซะด้วยซ้ำนะครั้งเนี้ย ก็ประมาณนั้นแหละเป็นทริปที่ค่อนข้าง no plan เหมือนกันแบบว่าไปก็คือไปตายเอาดาบหน้าเลยเราก็ลองแบบเที่ยวมั่วๆดูเนาะตามภาษาเราก็สนุกดีนะอืมอยากให้เกิดทริปแบบนี้บ่อยๆเพราะกลุ่มนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่มีสปอนเซอร์คลิปแรกแต่ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์แบบออกหน้าออกตาอะไรขนาดนั้นหรอกก็เป็นแบบว่า คุณพ่อเพื่อนนะครับลุงเจลุงเจออกค่าเรือให้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณผ่านคลิปเลยนะครับลุงเจครับไม่ทราบว่าดูอยู่หรือเปล่าแต่ว่าขอบคุณมากนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเอาว่าขอบคุณเพื่อนทุกคนมากแล้วขอบคุณทุกคนคนดูนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราได้เจอกันก็ผมยังกล่าวเช่นเดิมนะครับอย่าลืม ฝากช่องนี้นะครับไว้ในง่ามใจทุกคนด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ ผมก็ยังรอตอบอยู่เหมือนเดิม นะครับ ไว้เจอกันเดี๋ยวก็จะมีทริปอีกทริปหนึ่งเหมือนกันในวันอันใกล้เคียงนี้เดือนมิถุนาก็ยังจะมีคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูดูกันอยู่แต่ว่านั่นแหละอยู่ที่อย่างเดียวคือจะตัดทันหรือเปล่านะครับทริปนี้ก็จบอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาถึงตอนนี้เลยแค่นั้นแหละงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะที่บอกไป หลายคลิปสนุกแน่ๆเตรียมติดตามได้เลยครับเจอกันบาย สวัสดีครับ